สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้รูปเหมือนปั๊มนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ โดยบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ใช้บล็อกแม่พิมพ์รูปเหมือนปั๊มรุ่นโดดร่มของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ สมัยก่อนเขานิยมใช้บล็อกซ้ำกันนะครับ แต่ช่างเขาจะเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เปลี่ยนหนังสือด้านหน้านะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อทบหลวงพ่อทาบเท่านั้นนะครับ หลวงพ่ออื่นก็มีนะครับ ที่เป็นลักษณะเดียวกัน คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เอาบล็อกกลับนะครับ วัดนะครับ โรงงานเขาปั๊มให้แล้วก็บล็อกก็จะอยู่ที่โรงงานนะครับ ฉะนั้นบางทีโรงงานบางวัดไม่มีเงินก็จะใช้บล็อกหน้าของวัดอื่น เปลี่ยนบล็อกหลัง บางครั้งก็เปลี่ยนบล็อกหลัง แล้วแล้วแกะบล็อกหน้าใหม่นะครับ จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับ แต่จะไม่มีการเอามาเอาบล็อกเดิมมาปั๊มใหม่นะครับ สมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโรงงานเขาจะปั๊มเสริมนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ทำกันนะครับ แต่เขาจะทำแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ รุ่นนี้บล็อกหน้าบล็อกหลังก็คือรุ่นโดดร่มของหลวงพ่อทบเลยนะครับ แต่เขาจะแก้ที่ตัวหนังสือที่ฟอนต์ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ จากทบให้เป็นทาบนะครับ แต่รายละเอียดจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ของหลวงพ่อทบนะครับ จะปั๊มก่อนนะครับ ฉะนั้นพิมพ์พระความคมชัดขององค์พระจะมากกว่านะครับ ความคมชัดของหลวงพ่อทบจะคมชัดมากกว่าของหลวงพ่อทาบนะครับ ของหลวงพ่อทาบคือเป็นบล็อกของหลวงพ่อทบมาแก้ไขนะครับ สังเกตได้จากริ้วจีวรนะครับ ความคมความตึงของรายละเอียดเส้นประคำพวกนี้นะครับ ของหลวงพ่อทบจะคมกว่าเยอะเลยนะครับ ของหลวงพ่อทาบสังเกตไหมฮะจะเริ่มมีผดขึ้นเห็นไหมครับ ผดพวกนี้เกิดจากที่บล็อกมันเป็นสนิมนะครับ แล้วมาปั๊มใหม่ก็จะเกิดผดผดแบบนี้นะครับ เกิดผดแบบนี้นะครับ ฉะนั้นพระที่บางท่านบอกปั๊มเสริมออกมาอะไรอย่างเงี้ยจากโรงงานบางทีเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาปั๊มเสริมมันจริงๆบล็อกที่ปั๊มทีหลังอ่ะจะมีผดนะครับ เพราะบล็อกจะเป็นเหล็กกล้านะครับ มันจะเป็นสนิมนะครับ ฉะนั้นจะปรากฏเม็ดผดขึ้นตามองค์พระนะครับ และความคมชัดจะน้อยลงไปเนื่องจากพระผ่านการปั๊มมาแล้วนะครับทำให้บล็อกเริ่มชำรุดนั่นเองนะครับ รายละเอียดความคมชัดจึงจึง drop ลงไปนะครับ ถ้าของพ่อทบโดดร่มนะครับ จะคมกว่านี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แต่วิธีการพิจารณาก็เหมือนกันครับ คือพระ รุ่นนี้เป็นพระปั๊มนั่นเองนะครับ ของหลวงพ่อทบสร้าง สองพันห้าร้อย นะครับ ของหลวงพ่อทาบสร้าง สองพันห้าร้อยห้า นะครับ โดยการ ใช้บล็อกเก่าของหลวงพ่อทบนะครับ ช่างเขาแก้ไขบล็อกจากทบเป็นทาบนะครับ ฉะนั้นก็เล่นไม่ซ้ำกันนะครับ รุ่นนี้ก็เล่นเป็นของหลวงพ่อทาบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ จำนวนการสร้างแค่หลักร้อยแค่นั้นแหละครับ ไม่เยอะแล้วครับ เพราะบล็อกเก่า ฉะนั้นนะฮะ จะปั๊มได้ไม่มากแล้วนะครับ อย่างมากก็ไม่เกิน ห้าร้อย องค์นะครับ เลยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ นานๆจะเจอองค์หนึ่งนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ เขาจะเขียนว่าหลวงพ่อทาบเลยนะครับ จุดแยกก็คือความคมชัดของหลวงพ่อทบจะมากกว่านะครับ ฉะนั้นหลวงพ่อทาบเนี่ยปั๊มทีหลังหลวงพ่อทบแน่นอนนะครับ เพราะรายละเอียดความคมชัดเนี่ยน้อยลงไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความตึงของผิว ที่เกิดจากการปั๊มนะครับ การอัดกระแทกนะครับ ยังมีความคมนะครับ เห็นไหมฮะ แขนก็ยังลึกนะครับ ลึกนะครับ รายละเอียดก็ยังชัดนะครับ แต่จะไม่ชัดเท่าของหลวงพ่อทบรุ่นโดดร่มแค่นั้นเองนะครับ ของหลวงพ่อทาบรุ่นนี้ เมื่อช่างปั๊มมาแล้วนะครับ เขาจะมีการขัดนะครับ จากนั้นในซอกจะปรากฏยาขัดสีแดงๆนะครับ จะปรากฏยาขัดสีแดงๆนะครับ ตามซอกให้เห็นเห็นไหมครับ สีแดงๆตามขัดตามตามซอกครับ คือขัดให้เงางามนั่นเองนะครับ พระพอปั๊มเสร็จผิวเขาจะค่อนข้างด้านนะครับ แล้วช่างจะมาปัดเงานั่นเองนะครับ โดยใช้ยาขัดที่เป็นแท่ง นึกภาพก็คือตอนเลี่ยมพลาสติกนะครับ ยาขัดลักษณะนั้นนะครับ เขาขัดพลาสติกให้เงาอย่างนั้นนะครับ อย่างเดียวกันครับ วิธีการทำเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ความคมชัดจะน้อยกว่าหลวงพ่อทบนะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างก็ต้องเรียบแบบนี้นะครับ คือช่างเขาขัดจนเรียบนะครับ เขาขัดจนเรียบนะครับ ไอ้จุดแดงๆพวกนั้นก็คือคราบสาของทองเหลืองนะครับ เป็นคราบความเก่านั่นเองนะครับ ตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆผิวหิ้งนะครับ ฉะนั้นมีอะไรให้ดูเยอะนะครับ มีอะไรพิจารณาเยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านข้าง ด้านข้างพอปั๊มมามันจะมีปีกนะครับ จะมีปีกนะครับ นี้ช่างเขาทำการปั๊ม ปั๊มตัดออกบางส่วน แล้วก็มีการเลื่อยเก็บเห็นไหมฮะ มีการเลื่อยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มีร่องเลื่อยนะครับ เก็บด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บด้วยตะไบซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ มีการเก็บด้วยตะไบซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ มีเก็บซ้ำด้วยตะไบ เก็บงานนะครับ ของแท้นะครับ งานจะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับเห็นไหมฮะคมนะครับเหรียญเอ่อรูปเหมือนปั๊มนะครับ ก็ดูเหมือนเหรียญนะครับ วิธีการดูก็ดูเหมือนเหรียญนะครับ ดูให้ปั๊มนะครับ อย่าดูเป็นหล่อ ถ้าหล่อไม่ใช่นะครับ หล่อของปลอมนะครับ พระปั๊มรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ค่อนข้างหายากนะครับ บางท่านนึกว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะพบเจอน้อยมากๆนะครับ สมัยก่อนหายากกว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีโซเชียลก็เลย พอได้เห็นพระหลุดไปต่างถิ่นกลับมาบ้างนะครับ ก็เลยทำให้เห็นพระ หลวงพ่อทาบแบบนี้บ้าง สมัยก่อนแทบไม่มี ไม่มีใครรู้เลยเลยดีกว่าครับ ว่าไอ้รุ่นนี้หลวงพ่อทาบก็มีนะนะครับ สมัยก่อนนะครับ ด้วยความที่พระสร้างน้อยและหายากมากๆเลยครับ โอเคครับ วันนี้มาแนะนำรูปหล่อ รูปเหมือนปั๊มนะครับ ของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ สวัสดีครับ